ដាក់តិចទេធ្វើយូរ
ย่างปลาสะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ๆ กินข้าวเที่ยง ไปตึกแหเอาในสระ
ๆกินธรรมชาติ
ได้มาสามตัวอืมจมก็ได้ไหมห่าง
ปลาทับทิมหมด
และตะทิม
อ๋อ ปลาทับทิม
เออ
กลางพอเติมโซเต้ได้เลย
ติดตัว
ต้องพุทราอย่างนี้เลยมันถึงจะเปรี้ยว
อันนั้นที่ครกอยู่ไตรอัง
น่ะ
แม่อัง
อะไรเลย
เดี๋ยวเจ้าสีเช่าตัวได้
คือการมันนะ
แม่ดูไอ้สีชาวบ้าน
เออหนูตะไบพี่นะมั้ง
แล้วก็ก็ไอ้ซี่เลยตัวสีขาว
อันเฮ้ย
หลับก้อยรถสี
ไล่เฮ้โนเอาไป
ไปเลยเอาจ้ะ
อมบ้านเฮ้ย
โอ้นั่นนั่นนี่เป็น
อันคนบ้านมึงกี้ตาเอียง
นะเซนไม่จะเซน
เซนตา
เฮ้ยเซนตาเซนโดนเกลือใหม่
ไปกิน
นี่นะ
โยมที่ที่บ้าน
นี่แต่จาน
เยอะเต้
คำโลภเด้อ
ใส่นักใส่นัก
อืม
อู้น้ำปลาอะไร
นี่
นี่ได้
โอ้ย
แต่ยัวสไตล์มวย
จานนี่
ต้องยุบ
ประจันใบมาเต้นี่
อืมก็ได้ตัว
คลั่งหน่อยคลั่งดับใบละ
บูเป็นไกลตัวเต้สะ
จอยสระตรงไส้นะ
เอิมนี่นะ
บัวหาสระตรงไส้นะสระได้จันใบสระ
อมบ้านมุมไปช่วยนึงสโกก็ឆ្នាំងកេះឆ្នាំងអមដាំបាយ
บัตรทริปไอ้ทาเนี่ย
บาคือไอ้กินขับไว้น้องต้องนอกเนาะบ่ต้องติปีไม่เที่ยวกันค่ะเอาคารามันแกเอ้ยถูกต้อง
มันโทมกัน
อมมันคัดเจ้าเราฝ่าย
เออนี่บ้าน
จ้ะได้เลย
ดอลแรง
ได้อยู่วิงเวียง
ฝ่ายดอลเอฝ่าย
ได้ไม่คู่
ได้ไหมน่า
นำดอนกระซีที่บอลตรอพอ
ก็ก็จานไก่จะบี้ละ
ตัวโยบอกลองกีบันใจตั้งที่เลย
เด้งบอกคือเอาตัวยวกมาก็ตัวยวกเฮ้
เออมัน
เออ
บายกันทางกิสั่ง
น่าจะอยู่เรื่องนู้นให้จ่าย
ก็มันลือกินเนี่ยทาใจไอ้ผองลือที่ไทยอยู่มืออย่างเดียว
กินมันใจทางเอ้ย
ลือจาน
แกแต่ใจต้นเขาชี้ฮะ
ตาม นาไปอยู่นี่นู่นไอ้จ่าย
เนี่ย
ก็ยิงมันยิงแค่ยิงลึกจะบายเทียเด้อ
เขามันใจ
ใจ
กินกล้วยเนาะกินตัวแรงไอ้หนักเส้นกินแรงหนักอยู่ฮะ
ไม่เจ็บตัวอยู่อย่างนั้นเนาะ
อืม
ไอ้ทาเบ้ต้นกะเพราเลยทาบินอ่างต้องขนาดตัว
ก็วิ่งให้จ่าย
ว่ายิงใจระบาดเลยจ้อต้นหอบชี
ดอกบาทอย่างนาระบอกคนนี้
มาตาตบเจ้าตบอมอนไปติ้งเจ้าอซอมอน
ติ้งสา
เจ้าโยจีเจียเลย
เออ
นางกินอ้อยเดียวแม่ปิ้งลงเลยแม่หนูตักทิ้งตั้ง
ตักสิ่งกันนั่น
โอ้
ยัว
เนื้อแตกกระเดา
นี่ใบ
ถ้าคุณตาบอตู
ใบเราติ๊ก
บอลมาอยู่รถมาเที่ยวแอนซูมันโดนเธอเทโคยรถอัน
ดีเนาะถึงบายจีดำ
กีนักบอลเซียนอะไรกี่บอลบ้านนี่เองนักได้ตุนเนาะอยากวิ่งเตอร์เตอร์หน้าบอ
ไอ้เอาเมื่อล่ะanh tê xì bro nhượt đại pi nuôi học mưa là
คนตัว
เออ
นู่นอ่ะใกล้ติ
คนเต้
ใช่
โอ้กล่อง
แม่ไว้ก็คนไหน
หมดระบอติด
นี่คำหมดเลยเด้อบินบินกิมแดงเด็กกิมแดง
anh anh hà mượn
บายที่สุดเลย
งบไปอย่าง
anh chế hà mượn
เฮ้ยได้นี่
นี่เด็กได้ดา
nó ổn
แม่ไว้เยอะแล้ว
กี่ไรช็อตพอได้เนี่ยต้องกกล้องมึงกินเหมือน
บินถ้าจะกินได้เยอะจะไหม
เออ
ฮอตอยู่ฮอตอยู่มันชนที่หมด
ดักบอกเราตัวน้อย
เนี่ยนี่ท่านนี่ที่บัด
คนมือบ่
โอ้ยอังติดอะเด็กจ้างใจใจงานจังไตรติด
กันเนี่ย
เย็ดเลยตัวตึกเพียงย่องเนี่ย
รอทราบนะ
วิตามิน
เยียดเออ
เค็มแม่
มันเป็นไกลลงเฮ้ยเนี่ย
นาสีปลายได้ยังไง
อ๋อ
มันจังเลยคำพูดเนี่ย
อืมเนี่ยเหรอ
ใบบัวนี่กี่กัดสมัครเออกัดเออดับอย่างนะเพราะเอ้ย
ก็มุดแล้วนะ
ดูถูกนะตึกเรียนอย่างหลักเจ้าจะดัดจัด
ហើយខ្ញុំឌូហត់ឌូហត់ខ្ញុំមិនគុណចាឌូហត់មាញ់
สมาธิ
ណែចោលលងមកវ៉ាប់
ซ้ำมัน
ប្រហែល2ឆ្នាំ3ឆ្នាំ
ต้องไปกัดสร้างฮะ
เออผมเคยบ้านอยู่สิเออหนักหนัก
ទីស្រះនេះ
งาบอลรถต้นแล้วก็หน้าตัวอันที่บ้านเจ็ด
ทบที่บ้านให้
<laughs>
ไม่ก็เลยแม่งที่บ้านเลยเอ้า
เขากี่ทางโอ้ยบอลรถกันต้องกี่เลยกันจนกี่
ไม่เอ้ยบ้านจะมันซีเอ้ยเออ
เองแบลนตันกันนื้อลางแต่ครุง
ผมกินเอง
ตันกันนื้อลางแต่ชวาลบาร์เต้าตันกันนื้อลาง
บ้านเดือนเออรถต้องบ้านรถเท่า
หรือถ้าบาร์รถแม่ชอบสีบายเตาเลย
เฮ้ยมุนปีเลยแฮะ
อันนี้บอกสร้างอันนี้บอกสร้างซุยเนาะ
ได้
ទីនោះទៅចាប់ទៅកស៊ី
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
អង្គនោះទីនោះនេះ
เองเกินเฮ้ยหอยบอดรถเลยงาจอจานบายลง
ลงเลยได้กิน
តាគឺហង
nó đúng anh là rồi
เรียบไร
บายเจ็ด
นี่อันเองนี่พอนี่ก็บ้านตุ๊ก
นี่บายเป็นยัง
เต้ซีเรื่องแงดแงดจองซีบายพองพงเต้เราไหนเคยเอาซีบายจองซีทำไมอย่าลืมงอดงอด
ลืมตัวด้วย
តាមទៅមិនគឺណារឿងធម្មជាតិនោះមិនបែ
โอ้ฝ่ายเราจะลืม
หน้าบ้านจังแต่จะหนักจัง
ทีนี้อันโยโมวิเดีย ท่านเลยยา
เด็ดจะพวงลวกอยู่อัดพวงมาสิเลย
ขาดคันเลยอะยอดเด้งนี่
มาน้องชอบ
พวงอยู่ลวกหมดแต่มันพวงเลย
จังฮะหนักกินลูก
ลวกกินได้หนาวเรื่องไอ้ยังอยู่อะพวก
บ้านที่เรากองกองเล็กนี่บ้านที่บ้านที่เล็กลง
เออขาเจ๊
อยู่เอาเอา
เออ ก็สดายវាអឺទីតោ
นี่មានតែជួយអឹកស៊ីទៅ
ស៊ីគាត់កម្លាំងដើស៊ីបាយ
จำใจกินมาจุยก็กินมาปุ้ยไง
นะในรุยมุนเนาะเลย
เออคนจริงก็ที่ห้าเนาะเป็นแม่หลอด
บ้านจู
นี่
นึกជ្រើនហើយណា
มันជួយដែរ
ថាល្ងើឈប់យ៉ាងអីចា
บ้านพักผ่อนละ
អញក៏
នោះក៏
จากเวียดนามก็ที่กี้นี่บ้านตัวก็มันจะนึกจะเล็กแข่งโอยนักลีนู้
พยาวินนำพลาวินหมดจุดนกออกมาล่ะ
แข่งกำกอกนี่
ก็เตอโนเรเลแข่งโนเรเล
กลุ่มป่าเลยวิ่งเนี่ยเหรอ
ยังบอกเหรอ
ว่าเมนบอกตา
แม่
พูดซีมาบอลวิ่งเนี่ย
รู้ได้บังปะได้บังปะบอก
នៅពីមើលនោះអូវាកើតទៅ
ที่เพลงทุ่มร้อนนะน่าจะไปเอ็มคิด
เออแม่น
បែបនេះ
ปีใหม่ก็พักจำยาก
หน้าเดิมเล็กนะ
អឺទេខ្ញុំចេះខុសទេ
บาดด้วยดู
ข้างเล็กเนี่ยมัดน่ะ
แม่
ข้างเล็กเอ็มจะนับ
นี่แบบนี้
อ่าเมนดำนี่นะตู
ไปไปรังปี
ดำนี่นะก็เพล
ปีดำ
เอาเพลงที่กี่ใบมัวนี่
ปีดำยำเพลยังเจ๊เดี๋ยวยังเดินไปรังกันเราโค้ยมัด
បានយកបាយមក
ដាក់មួយពេកវិញណាវិញនេះនួយបីដើមនួយទៅហេនេះមួន
โอ้นี่แบบนี้แบบหน้าเลย
ដើមក៏គ្នាអញគឺស៊ីទេបាយ
เนี่ยแบบหน้าเลยนะ
ច
អឺ
អឺអានោះណាប់អែម
មកចប់ថោមញ៉ា
ធ្វើមិនហូបបាយ
បាយក៏យកមួក៏យកទៅហាក់វិញ
เนี่ยมาเลย
ទៅវិញ
บ่บินมัน
คืออันนี้
มันมัน
เรียนมาเรียนตึก
ตรงลุยดิ
ก็นี่
เคยมาเธอการน้ำเตี้ยสิใบ
โอ้ยบ่มันใบ
ស្រេច
ណែ
ទីស៊ីមកដាក់ពុតទីកុយแม่หลอด
តែពឹងថ្ងៃក៏
จะเป็นน้ำก้อนมือมน่ะ
ទឹកកុំទៅក្រេតណៅផឹកទឹកណងចេះកុំនោះកុំម៉ាក់ក៏វាលឿតទៅនេះ
វិញចំណាប់យ៉ាងនោះ
អើយ
រងថប់នោះយ៉ាទឹកអាចទឹកអីអស់លើ
មើល
អានោះ
អូទឹកជីអើ
អឺបាក់
អូហូយកមកទីឡើងមួយអានេះ
យមកទៅក្តីណ
ប៉ុន្តែថាពីប៉ុណ្ណេះខ្លាចជាមថ
តែខ្ញុំគាត់ទឹកយើងដាក់លំកែច្រើន
នឹងខែ
បានក៏
ដល់រកតិកនឹងគេរំឃើញกันណានៅប្រទេសដែលយកទៅ
មើលវាក់បុកលហងប្រាប់ថាដាក់ទៅខាងនោះ
នោះនោះដាក់នោះ
พอพอพอคำซีเจริญเลิกลงมันរួច
เออวิ่งเตี้ยนี่
កាត់រួចហើយលេង
กัดลองถูกแล้ว
เนี่ยสี่มุนไอ้ก็โอ้ยเนี่ย
นับเด้บ้านเนี่ยชื่อมันเริ่มเปรี้ยมเลยเนาะ
เอออันก็ชอบเองสำลากันปรกทั้งแทนก็น่าอัน
ไม่แกจะสี่บาท
ชอบเกียงอ่ะ
มันไม่เหนียวเหรอ
ไม่ไม่ใช่ส
เนี่ยแล้วก็จำคือมาก็จำทงเอ้
เวียสงดก็
ดาวละ
ซิมเล่เนี่ย
บายมิงที่เยอะเลยคลั่ง
เราได้ปรับกอลี่
เออแล้วก็
กอลี่
บ้านเราของเราซอที่เนี่ย
มาอยู่มาคุยวีอะไรจะ
โอ้ยก็ได้หนึ่งนั้นแอมนี่แอมที่สุด
นั่นเลย
อืม
น่าจะไป
ยายามันป่วยน่าต้องแบกคนไหน
เนี่ยเลย
เอ้ยจองตุ
ยิ้มเคยกระเส
มาเคยนางแม่เลย
เอาก็ส่วนเราเองจะไปจองทำไม
นี่เฮ้นี่น้องเอาเกลือนี่
จับมือเวียทวนกระนกเถยแอมบ่นี่อันนี้สราสรา
โอ้บักกระตุกต้นไม้เคยครอสโดยจสร้างเลยมั้ง
เย้ยอาเองโซ
ตุกบอก
เนาะเลิงลงที่เนี่ยตะเอียงเนาะ
พอฮอสมา
แต่เนี่ยก็นี่เธอนี่อย่างโดนตุ่มเรียกโดนตุ่มเรียกก็เอาชื่อมาได้เวียมันโง่เฮ้ยตุ่มเรียกสราตามไปอยู่
มันกระตุกเราเตือนไหมครับ
เฮ้ยก็ตะเจ็บตะก็จูอุ้ยโคตรยีเลียแจ้
บายเลยบายเลยก็หมดมีจานเลยไงเนี่ย
ไลฟ์สดแล้วเขาอ๋ออร่อยไหมครับกินข้าวอร่อยไหม
มาก
โอ้ยถ่ายรายถ่ายวินหมดเลยใช่ไหมคุยโทรศัพท์ยี่ห้อพัด
ช่างอินโดมาทำอะไรก็ไม่รู้วันนี้อบปลักใบโอ้โห
เมื่อปลางได้เถอะ
ช่างอินโด
อ๋อน่ะ
เวทเอลก็จะไปเล่นมัน
เอ้ยช่างอินโดมือว่ะโอ้ยแบบนี้น่าเลี้ยงอยู่วางจิงเรตติดคอนะคะ
เรือเรือเรือนี่นี่ของของกินเยอะ
ของกินกินให้หมด
ไอ้ทับซี่เอาวิเลยใบละที่เราเราตำรวจ
เออกดสตาร์ทปุ๊บครอกเลยได้วิ่งเลยได้ให้หมดเออช่างอินโดไอ้
แน่
ไม่มันจับใบดักอันนี้
บ้าเอามือกินเลย
ใครใครกินเริ่มใครกินเริ่ม
โอ้ย
ใครกินเริ่มบอล
อยู่
น้อยไป
ใบดักอันนี้
เอ้มาเร็วมาเร็ว
เร็วเอาวินเอาวิน
นึกไปตอนรวดไก่กำกอนแม่เราเด้อ
เออโอ้ยงอยปัดเต็บบาร์ที่เด้
สิโตสิโต
บริษัทนี่แน่นอน
เอ้ยบอ
จากนาใบดักอนุโตเลยอนุจานไปถม
เออ
ดีเลย
เนี่ยเอาอะไรก็เยอะแล้ว
นี่ใบนี่ใบ
ลูกปลักใบตรงตึกสำลานู่น
บาทบาทใจเย็นๆเลยรอลุ้นเส้น
ดีไว้กาดีไว้
อืมอืม
นี่บานคือจะออกวิน
บายมีนมของ
ตั้งตรง
บริษัทนี่ดีแล้วบริษัทนี่
หนูก็ปลักดูเยือดดูเยือด
บอสัตว์นี่แน่นอน
อืม
สิโตเจ็ดก็นั่งลงลง
ที่ก็กำลังมาที่สองตามันที่เด็กเอง
เออ
ตา
น่าคือมันโซ่แพ้วะแพ้จบบ่
บอกเนี่ยไฟรับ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 มุดไปนู่นเลย
เย้ตัวจะรออมนี่อ่ะสงสัยหยุดชรมเตี้ยนี่เนาะนี่แน่นอนเนาะ
ไอ้
ลึกมาอ่ะ
อืม
นี่มานี่ตี
มาตั้งวัน
เอ๊ะก็ได้ตัวทำให้อมเกิดได้
เอ๊ะก็พริกของอันหนูบนทางบนรอก็อัดติดซอสก็ติดพริกของ
ដាក់ពីพงอยู่
ที่ส่งก็ใจอมกระดาวกระดาวโซ่โซ่เจลูกจ้าอันนาเวก็ใจมัดเฮ้ยโซ่มัวเฮ้ย.